ลงส้นตีนนะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
เพื่อนเงียบจัง อ้าวเพื่อนขำอะไรอ่ะ
ได้ปืนแล้ว
อยู่เพื่อนก็ขำเลยทุกคน
ขำไม่ได้แล้วไง
ขำได้ครับพี่ผมขอโทษ
เด็กเด้อ
พี่อย่าแบกผม ผมแบกไม่ไหวนะผมตัวเล็ก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมันไม่ตายเพื่อนยิงมัน ยิงมันยิงมัน เอ๊ะมันใส่เสื้อคนละแบบกันปะ
สวยพี่
หรือว่ามันคนละตัววะ ไปไปไปดีกว่าเพื่อน เก็บเหรียญก่อน เผื่อเพื่อนตาย
ใส่เอฟเฟกต์เสียงหรือเปล่า
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
เราไม่ได้ใส่นะ ทำไมเธอว่าเราใส่เอฟเฟกต์เสียง เราไม่ได้ใส่เลยนะ
เสียงมันแปลกๆนะ
เสียงเราแปลกตรงไหนเธอบูลลี่เสียงเราเหรอ
ไม่ได้บูลลี่
เราฟ้องครูแน่ เธออยู่โรงเรียนอะไรเดี๋ยวเราไปฟ้องครูเลย
ฉันสร้างดาบของราชันแล้ว
เรียนอยู่ที่บ้าน
เราฟ้องแม่เธอแน่ เพราะเธอบูบี้เรา
เราไม่ได้บูลลี่สักหน่อย
อย่าให้มีครั้งที่สามด้วย ถ้ามีอีกเราบุกถึงบ้านเธอแน่
เปิด
ได้นะ
เปิดเปิดเปิดใหม่สิเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เราบอกว่าถ้ามีครั้งที่สี่เราบุกถึงบ้านเธอแน่
มันก็ให้ถูกสิมาก็ไม่ได้ถูกสักหน่อย
ฉันได้แค่หน่อยอ่ะแม่งไม่ได้เดี๋ยวมาเองเหี้ยแม่งได้ได้เดี๋ยว
เพื่อนเพื่อนเราเจอคนตรงนี้สามตัว เฮ้ยเพื่อนมันไม่ตายเพื่อน
ไม่โดน
โดนหนึ่งโดนหนึ่งดาวสองดาวสอง มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปไม่ถึงกระสุนหมด
ดาวดาวดาว
เดี๋ยวยิงตรงนี้ก่อนจะได้จะได้ศูนย์
หมดตี้หมดตี้ หมดเกลี้ยงเกลี้ยงกึ๊บ
นั่นไงนั่นไง
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนไหนไหน
นี่
ดาวดาวมันดาว
สวยเพื่อน
ไม่ต้องกลัวมากับเราที่หนึ่งแน่นอน
อืมเสียงน่ารัก
มันอยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่ ดาวดาวมันดาวมันดาว บอกเลยมันอยู่ไหนเรายิงให้เอง
เสียงน่า ใน เสียงมันแปลกๆนะ ใส่เอฟเฟกต์เสียงหรือเปล่าพูดมาตรงๆ
แต่บูลลี่เสียงเราอีกแล้วนะ
ไม่ได้บูลลี่แค่อยากรู้
เราไม่ได้ใส่
เสียงมันแปลกๆไม่ค่อยได้ยิน
ก็เราเจอกันครั้งแรกจะได้ยินเสียงเราได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยใส่เสียงเลยเหี้ยแม่ง เด็กว่ะ
เราเจอครั้งแรกเนี่ย คนคนเพื่อนคน คนคนยิงมันมันดาวแล้วไม่ต้องยิงก็ได้เรายิงเอง
ไหน
อีกตัวนึงอีกตัวนึง มันดาวแล้วเพื่อนไม่ต้องยิงแล้วอีกตัวนึงเพื่อนอีกตัวนึง มันดาวแล้ว
ไม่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 เห็นไม่เห็นเอาเอา
มันดาวหมดแล้วเพื่อนเพื่อนไม่ดูอะไรเลยอ่ะ
ดาวหมดเลย เสียงน่ารักมาก
ขอบคุณวันหลังไม่ต้องชมแล้วนะเราเขิน
ไม่ต้องเขิน
อ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงอะไรอ่ะ
ปืนลั่นปืนลั่น
เอาไปลั่น
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนเพื่อนบอกเอ้ยเพื่อนเพื่อนศัตรูอยู่ข้างหน้าหัวแตกไปดิ อืม เพื่อนเพื่อนระวังเพื่อนเพื่อนโดนยิงเหรอ
ปาปาปา
นั่นไงมันอยู่ข้างหลังเพื่อนน่ะ ตายแล้วได้ยินเสียงปืนวิ่ง
เราไม่เห็นสักตัว
เรายิงหมดแล้วเพื่อนไม่เป็นไร เหลืออีกกี่ตัวสิบเจ็ดตัว
ได้กี่คนละ
สิบเจ็ดตัวแล้วเพื่อน
ตัวได้หนึ่ง
เพื่อนไม่ยิงอ่ะ เพื่อนไม่ยอมยิงเลย
ไม่ มันไม่เห็นคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์สองโดนเบอร์สองอยู่ไหนอ่ะ เบอร์สองอยู่ไหนอ่ะไหนไหนไหนเบอร์สองโดนยิงเอานู่นนู่นนู่นเบอร์สองอยู่นู่น
นั่นนั่นไปหาเบอร์สอง
เพื่อนโดนยิงยั่วยั่วยั่วเพื่อนโดนยิงแล้ว เพื่อนจะตาย เพื่อนยิงไปแล้วไม่ต้องช่วยแล้ว
คนดาว
เหลือสิบสามสิบสอง
เหลือคนสิบสอง โอเค พอแล้วพอใจแล้ว
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ป่าป่ามีอะไรคนใครวะนู่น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 
ดาวดาวโอ้ยข้างบนข้างบน ดาวดาว
อย่าให้มีครั้งที่สอง
ถ้ามีครั้งที่สามแล้วก็
อยากให้มีครั้งที่สอง
อย่าให้มีครั้งที่สาม
แล้วถ้ามีครั้งที่สี่อ่ะ
ครั้งที่สี่ไม่ควร
อ๋อ โอเคพี่ยักษ์ ไม่ควรก็ไม่ควร
นั่นไงนั่นไง
โอ้ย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  เออยิงมันเพื่อน กระสุนจะหมด เก็บกระสุนกัน ไหนไหนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย
ลาลาลา
อ้าวเป็นคนโกหกตกนรกหมดไหม
นั่นไงเยอะเยอะแยะหมดเลย
ไหน ไหนไหนมันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่นี่อ่ะอุ้ยเข้าหัวไม่แตก
มันอยู่นี่เลย
แตกแล้วแตกแล้วเข้าหัวแตกไปแล้ว
สองตัวสามตัวเนี่ย ไปหามันเนี่ย
อะไรนะ ฮะ
อยู่ใกล้เบอร์สองนะ
ชุบให้เบอร์สอง
จะอยู่ใกล้เบอร์สองนี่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 
อ๋อเหลือแค่เบอร์สอง เหลือเหลือสองตัวแล้วเนี่ย
มันไม่มี
ฮะ
อ้าว
โอเค เหลือเหลือตัวเดียว
ห้าตัว
ตัวเดียวก็ทีมเราสี่ตัว
เออนะ
ศัตรูทีมหนึ่งโอ้เพื่อนทำไมเถียงอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ เถียงทำไมเนี่ย
นี่นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหนไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ตรงไหน
เรา
โอเคเพื่อนขอบคุณที่แบก